เมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม Japan Football Dream Association หรือว่า เจ ดี เอฟ เอ ร่วมกับโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ได้จัดกิจกรรม เจ ดี เอฟ เอ Football Clinic สองพันสิบหก โดยในงานมีภราดาเสกสรรสกลทวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม เป็นประธานในการคัดเลือก และมีโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ หัวหน้าผู้ฝึกสอนจากสโมสร Air Force Central เอฟ ซี ทีมในระดับดิวิชั่นหนึ่ง พร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชเป็นผู้คัดเลือกเยาวชน อายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งในครั้งนี้ได้คัดเลือกเยาวชนให้เหลือ สี่สิบสาม คน ก่อนที่จะมีการคัดเลือกอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ เพื่อตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบห้า คน จากนั้นจะคัดเอาเยาวชน สิบห้า คน ในการเป็นตัวแทนของโครงการ เจ ดี เอฟ เอ Football ไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์พิเศษที่ประเทศญี่ปุ่น กับสโมสรชั้นนำในระดับเจลีก ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต่อไป สำหรับ เจ ดี เอฟ เอ เป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงหากำไร โดยมีทางด้านของมาซาโอคิบะ อดีตกัปตันทีมกัมบะโอซาก้า สโมสรชั้นนำในเจลีก พร้อมเพื่อนนักฟุตบอล ร่วมกันจัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชน ที่รักในกีฬาฟุตบอล เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กไทย ได้เข้าไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นในอนาคตต่อไป
โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่เราได้ร่วมกับทาง เจ ดี เอฟ เอ หรือว่าฟุตบอลของญี่ปุ่น ซึ่ง เจ ดี เอฟ เอ เนี่ยเป็นองค์การไม่แสวงหากำไร เพื่อต้องการเสริมสร้างทักษะฟุตบอลให้เกิดกับเด็กๆและเยาวชน ซึ่งก็ก็ขยายมาถึงประเทศไทย โรงเรียนอัสสัมชัญของเราก็ได้รับการคัดเลือกเป็นพิเศษนะครับ โดยที่ทาง เจ ดี เอฟ เอ ก็ได้ส่งมิสเตอร์ คิบะนะครับได้มาเปิดคลินิกเพื่อจะสอนทักษะการเล่นฟุตบอลให้กับเยาวชนนักเรียนไทยนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญก็เป็นโรงเรียนที่ได้รับเลือก จากองค์กรนี้นะครับ ในการที่จะได้รับเชิญไปแข่งขันกับรุ่นอายุ สิบสอง ปีที่ประเทศญี่ปุ่น และกิจกรรมที่จะมาเปิดคลินิกนี้ก็จะพัฒนาเด็กซึ่งนอกจากจะเป็นนักกีฬาที่จะไปร่วมแข่งขันแล้วก็คือได้พัฒนาเด็กๆที่สนใจในทักษะด้านกีฬาฟุตบอลเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ก็ก่อนอื่นต้องต้องขอบคุณโรงเรียนอัสสัมชัญนะก็ ที่ให้เกียรติมาในในการคัดเลือกในครั้งนี้ก็คงจะเน้นเรื่องของเทคนิคก่อนนะฮะเทคนิคของเด็กในกลุ่ม สิบสอง ปี แล้วก็เรื่องของ small size game ซึ่งซึ่งฟุตบอลที่ไปเล่น แปด คนนี่มันมันค่อนข้างที่ต้องใช้เทคนิคต้องใช้การเอาตัวรอดนะครับก็คงจะพยายามค้นหานักเตะที่ดีที่สุดในช่วงระยะเวลาสัก เราเราเราคงจะมีการคัดเลือกกัน สองสาม รอบแหละนะครับเพราะว่ามาครั้งเดียวแล้วไปตัดเลยมันก็ก็ดูกระไรอยู่เพราะว่าเด็กบางคนอาจจะยังไม่ไม่คุ้นชินนักกับกับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นก็คงจะค่อยๆตัดออกทีละรอบทีละรอบแล้วก็สุดท้ายก็ก็จะคัดเอาสิบห้าคนไปไปไปสู่ในทัวร์นาเมนต์นะ